เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับผม หลังจากที่เมื่อกี้นะครับผม ได้มีการ ทำประวัติไปแล้วทำรายการไปแล้ว2รายการนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะได้โค้ดวันพีซมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้จะมา ชวนทุกคนเปลี่ยนพื้นหลังหรือว่าเปลี่ยนทีมนั่นเอง ก็เข้ามาในที่เดิมเลยนะครับ ตรง ถ้าลองใครไม่ทัน เอ๊ะ ดูทันไหมเนี่ย ตอนนี้ครับ เลือกทีมครับผม ก็ เลือกที่ One Piece ครับผม ดาวน์โหลดครับผม ก็ใส่รหัสที่เราได้มาเลยครับ เมื่อกี้นี้ เนี่ยครับผม ทำการแคปหน้าจอไว้แล้วเรียบร้อย โอเค เปิดครับผม <coughs> โอเค OP 324081ครับ โอเคครับผม ใส่ไปครับ OP จำไม่ได้แล้ว 081 โอ โอเคครับผม เมื่อใส่ถูกต้องแล้ว 324 แล้ว0มาจากไหนเนี่ย โอเคครับผม เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ยืนยันได้เลยครับผม แล้วกดดาวน์โหลดครับผม วืบ โอเคครับ ใช้งานครับผม นี่เลย เรียบร้อย มีรูปเรือมาแล้ว โอเค และตอนนี้ก็ยอดเงินเท่าเดิมเป๊ะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น นอกจากลายที่ นอกจากทีมที่แบบเท่กว่าเดิม เรามาดูกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงมั่ง อ๋อ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้เป็นไปตามเงื่อนไข ทุกอย่างก็เท่กว่าเดิมนิดหน่อยอะนะ แต่ก็ไม่ถึงกับน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงอะไรแต่อย่างใดครับผม ก็ใครที่ ได้โค้ดแล้วก็ทำรายการครบนะ รู้สึกว่าการทำรายการนี้ก็จะกำหนดไว้ที่3รายการต่อ1เดือนหรือเปล่า ก็คือเพียงเท่านี้คุณก็จะใช้ได้แล้วครับ ถ้าเราใครมียอดเงินเยอะๆก็เติมเงินให้เพื่อนก็ได้ หรือไม่ก็จะเป็นพ่อค้าเติมเงินก็ได้ครับผม100เก็บ10บาทอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนคุณเอาเงินเข้านี่ก็ดีๆนะครับ อย่าให้มันลงหายไปซะละเงินต้นนะครับ ส่วนกำไรคุณจะไปกินนงกินน้ำอะไรก็แล้วแต่ โอเค ก็นี่แหละครับ สำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ครับ สิทธิพิเศษสำหรับคุณนะครับ แล้วก็กดเมนูสีเหลืองนี่เลย ก็กำลังจะโหลดขึ้นมา นี่ครับ เป็นรับรหัสวันพีชครับผม อันนี้ผมรับไปแล้วเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะขึ้นแบบไหน อ๋อ นี่ไงมันบอกว่าคุณใช้สิทธิ์นี้ครบตามจำนวนที่กำหนดแล้ว สำหรับใครที่ ทำรายการครบก็คือ เดี๋ยวนะ นี่ครับ มันบอกว่า อ๋อ ตืดๆๆๆเงื่อนไขการนำไปใช้อ้าว เดี๋ยวนะ ตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง เนี่ยครับ อย่างน้อย3รายการครับผม 3รายการ คุณเติมเงินให้3คนคุณก็ได้แล้ว เติมเงินของคุณเองอีกเบอร์หนึ่ง คุณก็เหลือแค่2เอง โอเคครับผม สำหรับใครที่อยากได้ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ว่าลองไปทำรายการแล้วกันนะครับ ทำเล่นๆก็ได้ อาจจะโอนเงินให้แม่ เติมเงินให้พ่อให้แม่อะไรอย่างเงี้ยได้เลยครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงง่ายๆสั้นๆ อ๋อ ถ้าลอง KBank จะเป็นผู้สนับสนุนก็ ใครหรือใครที่รู้จักผู้ใหญ่ใจดีใน KBank ก็ บอกด้วยนะครับว่าช่องผมรีวิวให้บ่อยมาก โอเค บ๊ายบาย